สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำสุกี้ม้วนค่ะ หรือว่าสุกี้โรลจะมาพร้อมกับไส้หมูเด้งๆนะคะ มาม่าจะทำแบบเป็นกระทะแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับน้ำซุปด้วยค่ะ ทานด้วยกันกลมกล่อมรสชาติดีมากๆ หรือว่าจะทานเป็นแบบจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มดูวิธีการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำหมูเด้งกันก่อนนะคะ เครื่องปรุงและส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มาม่าจะใช้เครื่องปั่นนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปค่ะ เริ่มจากน้ำสะอาดก่อนเลยนะคะ มาม่าก็จะใช้เป็นน้ำเย็นค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันพืชค่ะ ตามลงไป เดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างมาม่าจะใส่ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามดูเพิ่มเติมกันได้ค่ะ จากนั้นมาม่าจะเติมหมูบดตามลงไปค่ะ แล้วก็เสริมนิดหน่อยนะคะ ด้วยมันหมูค่ะ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังค่ะ และมาม่าก็จะเพิ่มความหอมอีกเล็กน้อยนะคะ ด้วยน้ำมันงาค่ะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นเติมผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ สักเล็กน้อย ถ้าไม่มีผงฟูใช้เบกกิ้งโซดาแทนกันก็ได้นะคะ เครื่องปรุงสุดท้ายก็คือน้ำมันหอยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นผสมจนเนื้อเนียนละเอียดเด้งดีแบบนี้เลยนะคะ วิธีการปั่นก็เป็นวิธีการที่รวดเร็วแล้วก็ง่ายนะคะ ถ้าหากไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้เป็นวิธีการตำเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อจะไม่ฟูแล้วก็ไม่เนียนละเอียดแบบนี้ค่ะ จากนั้นมาม่าจะมาใส่ส่วนผสมเพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นก็คือต้นหอมค่ะ ตามด้วยแครอทค่ะ หรือถ้าหากเพื่อนๆชอบส่วนผสมอย่างอื่นอย่างเช่นวุ้นเส้นหรือว่าเห็ดเข็มทองแบบนี้นะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมลงไปได้นะคะ ในสูตรนี้มาม่าก็จะไม่ได้ใส่เพิ่มลงไปนะคะ เพราะว่าอยากได้ความเต็มคำนะคะ จากส่วนของหมูเด้งมากกว่าค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำผักกาดขาวค่ะ ที่อเมริกาผักกาดขาวก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ จะดูยาวๆนิดนึงค่ะ นำมาเลือกเอาตัวใบที่ยังดูสมบูรณ์นะคะ ออกมาค่ะ ได้ผักกาดขาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ตั้งน้ำค่ะ ให้จนร้อนเลยนะคะ แล้วก็นำผักกาดขาวลงไปลวกจนกว่าจะนิ่มค่ะ หลังจากที่ลวกไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็สังเกตดูว่าผักกาดนี่เขาเริ่มนิ่มได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ สังเกตดูหรือว่าจับดูเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำมาม้วนกันเลยค่ะ นำผักกาดมาแผ่ออกแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้มีดตัดตรงส่วนตรงโคนนะคะ ที่แข็งๆออกค่ะ เราจะได้ม้วนได้ง่ายๆนะคะ ตักเนื้อหมูเด้งนะคะ ลงมาเป็นก้อนแบบนี้ หรือว่าจะใช้วิธีการทำให้เป็นแผ่นๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ม้วนทบขึ้นไปเก็บขอบให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้หนึ่งชิ้นแล้วนะคะ วิธีการทำและวิธีการม้วนเนี่ยง่ายค่ะ มาม่าจะมาทำให้ดูเร็วๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดเรียงใส่ซึ้งค่ะ มาม่าจะนำไปนึ่งให้สุกก่อนค่ะ นำผักกาดม้วนนะคะ นึ่งในระหว่างที่น้ำกำลังเดือดนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาทำน้ำซุปแบบสูตรง่ายๆรวดเร็วรวดเร็วสไตล์มาม่านะคะ เริ่มจากสูตรนี้ใช้น้ำหนึ่งลิตรค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ จากนั้นใส่ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะเติมน้ำจิ้มสุกี้ตามลงไปค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มสุกี้จะใส่ไปในขั้นตอนนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปใส่ตอนทานก็ได้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟจนกว่าจะเดือดเลยนะคะ เดือดเสร็จแล้วยกลงค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ นำเอาผักกาดม้วนสุกี้ม้วนของเรานะคะ จัดเรียงลงกระทะเลยค่ะ จากนั้นก็เอาน้ำซุปราดลงไปนะคะ มาม่าจะใส่น้ำซุปลงไปนะคะ ให้มีความสูงสักประมาณครึ่งหนึ่งของสุกี้ม้วนค่ะ ต้มจนกว่าน้ำจะเดือดแล้วก็ต้มแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาโรยในส่วนของกระเทียมเจียวลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกขี้หนูค่ะ ราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ เอาตามความชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะแต่งหน้าเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ ด้วยต้นหอมซอยค่ะ ใส่ตามลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นผักชีก็ได้ค่ะ มาม่าใช้เวลาต้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบให้ผักกาดเนี่ยเขามีความนุ่มค่ะ เราก็จะทานทั้งแบบนี้คล้ายๆกับหม้อไฟร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้สุกี้ม้วนของเราเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ สีสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ ตัวของหมูเด้งนะคะ ก็กัดแบบเต็มคำเลยค่ะ น่าทานมากๆ แล้วก็รสชาติดีสุดๆเลยค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่มาม่า love love เลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ หรือว่าจะมาทานอีกแบบนึงก็ได้ค่ะ เป็นแบบนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ